นะคะก็มีบวงสรวงกันไปแล้วเรียบร้อยค่ะ บวงสรวงพร้อมกันทีเดียวสองเรื่องเลยนะคะสำหรับวิกสามพระรามสี่เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยค่ะกับสะใภ้ไม่ไร้ศักดินาของพี่ปิ่นณัฐนันท์นะคะภาคต่อจากละครสะใภ้ไร้ศักดินาที่สาวเบ้นสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมมาแล้วค่ะซึ่งครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่นความสนุกรุ่นลูกนะคะรับบทโดยสาวแพทณปภาประกบคู่กับอเล็กซ์เรนเดลส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะผมไม่อยากเป็นสายลับของแม่ก้อยทาริกาที่จับพระเอกลิเก A Chaiya มาปะทะฝีมือกับสาววิกกี้สุนิสาซึ่งคู่นี้จะมีปัญหาก็ตรงเรื่องของความสูงนี่แหละค่ะ
ไม่ไม่กดดันนะครับคือคือ คือได้บทที่ดีถือว่าผู้ใหญ่เห็นว่าเราทำได้เราก็ต้องพยายามเอาบทมาแล้วก็ทำการบ้านของเราทำหน้าที่นักแสดงให้ดีที่สุด
คงทำให้เต็มที่เหมือนที่น้องอเล็กซ์บอกก็คือว่าเราได้บทมาเราคงทำการบ้านกับมันแล้วก็ character เนี่ยค่อนข้างฉีกฉีกจากของเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่เราทำกับบทให้ดีก็คงจะพอไม่ต้องไม่ต้องหวังว่าจะต้องดีกว่าเดิมเหมือนเดิมเอาเอาตามเอาตามที่เราเข้าใจคือจริงๆแล้วเป็นภาคต่อจริงแต่เนื้อเรื่องเนี่ยฉีกออกมาเลยเพราะเป็นเหมือนเป็นรุ่นเราไปแล้วอะไรเงี้ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับเรากับน้องอเล็กซ์เลยเท่าที่ดูนะคะ มีบ้างคือเป็นเทคนิคในการในการขายเลยขายขนมจีนแต่ว่าคืออย่างที่บอกคือยังยังไม่ได้แบบว่าเต็มที่ยังไม่ได้อ่านเต็มที่แต่เท่าที่เรื่องย่อเนี่ยเขามีเกริ่นๆมาว่าเราต้องทำเหมือนเราเราได้เชื้อที่ดีจากจากแม่เราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วแล้วก็เราอาจจะใช้ส่วนตรงนั้นมาเป็นกลยุทธ์ในการทำงานของเรา
ก็จริงๆมันมันมันตามบทไงคะคือเขาตั้งใจเลือกมาคือคือผู้หญิงต้องสูงใหญ่ผู้ชายก็เล็กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหม
ครับ ใช่ เพราะมันเป็น comedy ครับ จริง ๆ แล้วผม ผม ผมก็ไม่ได้หนักใจอะไรนะ พอ พอพี่ปิ่นเขาโทรไป ใช่เปล่า แม่ก้อยโทรไป อย่างเงี้ยครับ ก็ เออ ฮาดีนะ น่าจะสนุกดีนะ
ไม่ต้องขนาดนั้นไม่ได้ขนาดวันนี้ใส่ส้นสูงค่ะจริงๆถ้ากี้ถอดส้นสูงก็ไม่ไม่ได้สูงมากกว่าขนาดนั้น
แหม พูดอย่างงี้นึกถึงตำราเลย ดอกฟ้ากับหมาวัด
ดีใจดีใจค่ะเพราะว่ามันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่กี้ไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ไม่เคยเล่นกับเพลงลิเกมาก่อนก็น่าจะสนุกค่ะเรื่องนี้ก็คงคงมีกลัวบ้างอะค่ะเพราะในเรื่องนี้ก็กี้จะเป็นสาวแบบว่า ถึกแบบบึกบึนพอสมควรนะคะก็ขออภัยล่วงหน้านะคะมันเป็นเพียงแค่ละครค่ะ
ก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับสาวกี้ว่าแม่ยกหนุ่มเอเขาจะโกรธ เพราะขนาดชีวิตจริงเนี่ยหนุ่มเอยังอ้อมแอมยอมรับว่ามีสาวที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ แม่ยกเขายังไม่โกรธเลย ว่าแต่สาวคนนั้นเป็นใครครับ
เรื่องของผมอะเหรอครับ ก็มีบ้างครับ แต่ก็ ก็ ขอเวลาทำงานก่อน เพราะว่าตอนเนี้ย กินยังไม่ได้ ได้กิน ท เท่าตามเวลาเลย ครับ
แล้วอย่างคนที่คุยคุยอยู่เนี่ยคุยกันนานหรือยังคะพี่ กี่ปีแล้ว
ก็นานอยู่พอสมควร
จะคุยกี่คนคะ
โอ้โฮ คุยทีละคนครับ
แสดงว่าที่ไม่กล้าพูดมาหรือว่าเป็นเพราะว่าเกรงใจแฟนคลับหรือเปล่า
ไม่ ๆ ๆ จริง ๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พวกแฟน ๆ ที่เขาตามดูเนี่ย
เอาเขารู้จัก
เอ่อ รู้ครับ ก็รู้ เพราะว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าจะปิดบัง แล้วก็ เพราะว่าผมคิดว่าตอนเนี้ยหลาย ๆ คนคงจะเปิดกว้างแล้วนะครับ เปิดใจรับได้ แต่ว่าขอเวลาอีกสักนิดเถอะ ขอให้ผมทำงานก่อนในช่วงนี้ เพราะว่าจริง ๆ เรารู้ตัวเลยว่า พอทำงานแล้วเนี่ย ผมเป็นคนที่รักงาน ก็คือจะต้องขะมักเขม้นตรงเนี้ย แล้วละครมีอีก เรื่องสอง เรื่องติดกัน อย่างเงี้ยนะครับ ม มันก็เลยเป็นอุปสรรคในตอนนี้ด้วย
มีแหละที่ใช่แล้วแต่ขอให้รอเวลา
รอก่อนนะจ๊ะน้องครับ
อ่า แล้วเขาเข้าใจพี่เออย่างดีเลยไหมคะ
เข้าใจครับ เข้าใจ ฮะ ถ้ารอไม่ไหว เดี๋ยวพี่ก็ต้องเป็นกระทงหลงทางนี่แหละน้อง นะครับ เอาไว้ก่อน ครับ เกรงใจด้วยครับ เดี๋ยวไว้รอให้ ให้ ให้พร้อมกว่านี้นะครับ
ใช่ กว่าจะหลุดมาได้ทีละนิดนะคะ ว่าสาวคนนี้หนุ่มเอเขาดูมานานแล้ว ก็จะเหลือแค่ว่าไว้พร้อมเมื่อไหร่คงได้ยินข่าวดีค่ะ แม้แต่ว่าตอนนี้นะคะอยากจะเห็นหน้าค่าตาสาวที่สามารถพิชิตใจหนุ่มเอได้จังเลย ถ้ายังไงก็พามาเปิดตัวบ้างสิคะ